ชื่อจะ
สุภาพร ฟอเรสค่ะ
สุภาพรฟอเรส ปัญหาชีวิตคืออะไรลูกเอ้ย
สามี สามีเมา
สามีเป็นคนไทย
น่าจะคนต่างชาติฝรั่งเศส
สามี
ต่างชาติเป็นฝรั่งเศสครับ
จน
สามีตัวเอง
ค่ะ
เมาทำไม
ณ เวลานี้เห็นอาการ
เหมือนติดแอลกอฮอล์ก็มาด้วยกันค่ะ
มาด้วยกันแต่เมาเมืองไทยแล้วตอนนี้
มาอยู่ค่ะ มาเมืองไทยด้วยกัน มาพร้อมกัน แล้วก็ฝากเงินมาทำบุญด้วยค่ะ
ตอนมา ไม่ตอนมาไม่เมา ตอนมาใหม่
อืมเขาเหมือนติดอะค่ะ
ๆ
เหมือนติดแอลกอฮอล์เดี๋ยวหยุด
เขาติดตั้งแต่อยู่เมืองนอกแล้วเหรอ
อ่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแล้วก็สักพักนึงพออาการดีขึ้น
กลับไปอีก
ตอนดีเขาก็ดีดีอ่าแล้วก็กลับไปอีกอะค่ะ เหมือนเลิกไม่ได้ขาดอะค่ะ
ที่มานี่คือทุกเรื่องสามีใช่ไหม
ทุกเวลาเขาเมาแล้วหลงลืมนั่นแล้วก็อืมดูแลลูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีสติ
หนูต้องเหมือนเป็นภาเหมือนไม่ใช่ว่าภาระคือแบบห่างลูกไม่ได้อะค่ะ เป็นห่วงลูก
อา อาเป็นว่าเธอทุกเรื่องสามีเธอใช่ไหม
ค่อนทุกข์ค่ะ
ทุกครั้งที่เขาเมาเหล้า
ค่ะ
ครอบครัว
แล้วเขาเมาบ่อย
ค่ะ
เขาเมาบ่อยแล้วก็
เหมือนติดเลยอะค่ะ
เมาทีไรก็เป็นปัญหา
เป็นปัญหาค่ะ
แล้วตัวเธอมีปัญหาอะไรสุขภาพ
ตัวหนูสุขภาพมีมีตนส้นเท้ารองช้ำอะค่ะ
เท้ารองช้ำ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่หายสักทีหนึ่ง
มันตอนแรกเจ็บมากนัดหมอจะไปหาหมอแล้วทีนี้หนูก็สวดมนต์อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็เบาขึ้น
เบา เบาดีขึ้นอ่า
ค่ะ
ลูกชายติดเกมทำแท้งหนึ่งคนพาไปหนึ่งคน กุมารสองคน สักน้ำมันกับพระสงฆ์ทำให้เท้าเจ็บสุขภาพไม่ดีสามีมีปัญหา ลูกชายติดเกม ท่านเทวดาเกี่ยวข้องกันไหม แท้งหนึ่งพาไปหนึ่งกุมารอีกสอง
เกี่ยวข้องแหละท่านแล หากมิแท้เรื่องเด็กหนา คงต้องไม่ต้องบอกแหละครานั่นแหละหนาเดือดร้อนกันไปหมดแล
ส่งผลไปถึงสามีที่ติดเหล้าด้วยอ่าลูกที่ไม่ค่อยเชื่อฟังติดเกมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแก้ไขดังอะไรได้บ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ส่งเด็กกันนั่นแหละหนา ให้เด็กไปเกิดสิครา
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยทั้งหมดเท่าไหร่ พาไปหนึ่งทำเองหนึ่งกุมารอีกสอง
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กุมารกุมาร
สามสิบวันนั่นแหละ
กุมารคืนไปแล้วอะค่ะ
ไม่ไปหรอก ขาออก
กุมารเอามาแล้วคืนไปแล้ว แต่วิญญาณยังอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยู่กับเด็กเลยนั่นแหละหนะ อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
เอาอยู่ก็จัดการไปเลยทีเดียว
กุมารอีกสองนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
อีกยี่สิบวันเลยนั่นแหละ
โอเค พร้อมเลยเปล่า
พร้อมค่ะ เตรียมตัวมาแล้ว
พร้อมเลยเตรียมของมาแล้ว เด็กชื่ออะไร กินอะไรทำอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
อ่า
รู้ไหม
ลูกที่ทำแท้ง เคยมีคนบอกว่าเขาไปอยู่ข้างบนแล้วไม่รู้จริงไหม
ไม่มีไปครับ
ไม่มีไปนะ
ฟัง
ก็เขาหนูไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ไม่รู้เลยท่านเทวดา
ครับหลวงตา
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อืม แต่มีคนบอกผู้ชาย
และไอ้และคนที่เด็กที่พาไปเป็นหญิงหรือชาย
เป็นผู้ชายครับ
สองชาย
อืม
กุมารอีกสองเป็นสี่ชาย
สีชายครับ
อ่าสี่ชาย ชื่อเลย
หนูชื่อธนากรกับสุภกรครับ
ธนากร
ธนากรกับสุภกรค่ะ
สุภกร
สุภกร ธนากร แล้วกุมาร
อากุมาเหรอหลวงตา
จ้า
อาหนูก็เรียกมันว่าพี่เพชรกับพี่ทองครับ
เพชรกับทองค่ะ
เพชรกับทอง โอเคสี่คนกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่ามา
แล้วหลวงตาจะให้กินอะไรเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มจบไปได้
ก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มหนูไม่ชอบข้าวต้มอ่ะ
อาชอบอะไรลูก
ชอบก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิด
อ่าแต่จริงถ้าจะกินข้าวต้มกินมาม่าดีกว่า
อ่าข้าวก๋วยเตี๋ยวกับมาม่าตามนี้
ให้แค่นี้เหรอสี่คนนะ
เอาอะไรบ้างบอกมา
เอาครับ
ว่าไป
หลวงตา
อะไรนะ
อืม
ยังยังไม่ได้พูดอะไรค่ะหลวงพ่อ
เอาเร็วๆบอกมันเลย
พิซซ่าเบอร์เกอร์
ที่จัดได้
พิซซ่ากินแล้วมันเบื่อแล้วอ่ะ มันมันมันเลี่ยนอ่ะ ไม่อยากกินพิซซ่าไม่อยากกินเบอร์เกอร์ แต่อยากกินอะไรที่เป็นแบบของไทยๆอ่ะ
ไทย
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างเหรอ ก็ได้นะหลวงตา แต่แบบไม่จะใส่พริกเผ็ดนะมันเผ็ดอ่ะ
ๆเออโอเค ตามนี้
ครับ
น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ได้ครับ
เสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เอาชุดซูเปอร์แมนอ่ะ
จูแมนหนึ่งชุดแล้วอะไรอีก
ซูเปอร์แมน แล้วก็ชุดซูเปอร์แมน แล้วก็ชุด
ซูเปอร์แมนสองชุดเหรอ
อะไรเปิ้ลเปิ้ลแบน
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์
ซูเปอร์แมนหนึ่งแล้วอะไรอีก
ซูเปอร์แมนสองชุดแล้วสไปเดอร์แมนสองชุด
เออ ซูเปอร์แมนสองชุดแล้วก็
สองซูเปอร์แมนสองสไปเดอร์แมนอ่าโอเค
สไปเดอร์แมนสองชุดค่ะ
มีอะไรอีก
ให้อีกเหรอหลวงตา
ปล่อยสัตว์
อ๋อ ให้ปล่อยสัตว์หนูต้องรักสัตว์ใช่ไหมหลวลวงตา
ว่าไป ปล่อยเลยว่ามา
ไปได้หลวงตาไปกบก็ได้ครับกบมันน่ารัก
กบ กบสองตัว
กบสี่ตัว
กบสี่ตัว
กบสี่คนกบสี่ตัว
กบสี่
อืม แล้วก็ขมก็ได้ขมสี่โลพอแล้วครับ
ขมสี่โล อ้าว สังฆทานกี่ชุด
หลวงตาขอเกมกดสักสองเครื่องไม่ได้เหรอ
เกมกด
ไปซื้อเกมกดมา
เกมกด
เดี๋ยวของเด็กเล่นน่ะ
ค่ะ
สองชุดให้มันไปแบ่งกันเล่น ตามนี้
ถ้าของเด็กเล่นเอาเป็นสี่ชุดถ้าของจริงเอาสองชุดนะ
อะไรนะ
ถ้าของเด็กเล่นเอาเป็นสี่ชุด แต่ถ้าของจริงเอาสองชุดค่ะ
หาเด็กเล่นแล้วกัน
มันทำง่ายไหมหลวงตา
ไม่ง่ายหรอกก็พอควรน่ะ
เนาะ
อืม
อืม
ตามนี้ แล้วก็ได้เปล่า
ได้ค่ะ
เออนี่แหละ
แต่ว่าเนาะของเล่นมันคือของหลอกอะเนาะ
เล่นได้ เล่นได้ เล่น
ของจริงก็ได้ค่ะ
มันมันมันตอบสนองอารมณ์บ้าง
เขาให้ของจริงอะหลวงตา
ของ
ของอะไรนะ
เกมกด
คุณแม่เขาให้น้องค่ะ
ของจริงเหรอ
ของจริงค่ะ
ค่ะ
อ่า ของจริงสองชุดตามนี้
ขอบคุณครับ
อ่า สังฆทานสองชุดไปได้
แม่ครับ
เรียบร้อย
ครับหลวงตา
มาเลยใช่ไหม
ค่ะ มาแล้ว เตรียมตัวมาแล้ว
เอาเตรียมมาแล้ว bye bye ไปได้
ครับหลวงตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านเทวดาสักน้ำมันยังเกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่าไปได้
อืมเนาะ
เดี๋ยวถามเทวดา bye bye ท่านเทวดาสักน้ำมันกับพระสงฆ์มีอะไรเกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่า
สักอะไรกันเล่าแล
สักน้ำมันไม่รู้อะไรค่ะ
สักที่ไหนบ้าง
สักเนี่ยค่ะ ข้อมือค่ะค่ะ
ที่แขนข้อมือ มี
สักเพื่ออะไรหนอ
ตอนนั้นทำงานนวดแล้วเพื่อนชวนไปก็ไปกับเขา
พวกหมอนวดจะต้องหาอะไรป้องกันไม้ป้องกันมือหน่อยหนึ่ง
ให้ให้โชค ให้มีโชคประมาณนั้นนะคะ
กลัวเดี๋ยวผีเข้ากลัวเดี๋ยวนวดแล้วไม่
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่หาย
ใช่ใช่
ก็เลย
ถ้าบอกได้อย่างนี้นะท่านเอ๋ย ที่จริงเลยโดนหลอกทั้งเพ
อ่า ไม่มีอะไรหมอเอาไปกินเปล่าๆไม่มีโทษอะไรใช่ไหม เพราะเป็นการหลอกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เสียเงิน
เสียเงินเสียทองเสียเวลา เสียสุขภาพจิตด้วยนั่นแหละ
ตกลงก็เหมือนเดิม
ค่ะ
สั่งมาก็นวดเท่าเดิม
ก็เหมือนเดิม
ลูกค้าก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะกันนะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็เฉยๆอะค่ะ
เสียเงินฟรีไปได้ อ้าว เรียบร้อยรายต่อไป